สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโค้ชบิ๊กนะครับผมอยู่ที่ทีแมนฟาร์มาครับวันนี้ผมจะพาไปชมห้องแลบและทีมวิจัย R&D ให้กับผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงอย่าง TMT PROSPORT นะครับเป็นอาหารเสริมสำหรับนักกีฬาและผู้ออกกำลังกายในเป้าหมายต่างๆวันนี้นะครับเราจะพาไปชมว่าห้องแลบและทีม R&D นั้นเป็นยังไงตามผมมาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องแลบนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาครับ ครับวันนี้ครับโค้ชบิ๊กเองนะครับวันนี้อยู่ในชุดที่เตรียมพร้อมจะเข้าห้องแลบนะครับแต่วันนี้ก่อนที่จะเข้าห้องแลบให้ถูกต้องต้องมีผู้นำวิธีการที่ถูกต้องครับวันนี้ผมแนะนำให้พบกับหมอแพทย์ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงเปมิกาตันพานิชนะคะ เป็นเภสัชกรประจำแผนกวิจัยและพัฒนาสำหรับที่นี่ค่ะ เดี๋ยวรับชมด้านในได้เลยค่ะ
ไปครับตามหมอมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องแลบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องแลบนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างให้กับผลิตภัณฑ์คุณภาพเชิญหมอแพทย์แนะนำครับผม
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ใช้สำหรับวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์รวมถึงวัตถุดิบต่างๆนะคะซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมีเครื่องแก้วและอุปกรณ์มากมายนะคะโดยระบบทั้งหมดเนี่ยจะผ่านมาตรฐาน GMP นะคะที่เป็นระดับสากลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมสงสัยมากเลยครับว่าเวลาที่เรานำเข้าวัตถุดิบและส่วนประกอบคุณภาพจากต่างประเทศเนี่ยเรามีวิธีการที่จะตรวจเช็คคุณสมบัติและคุณภาพอย่างไรบ้างครับ
ค่ะขั้นแรกเนี่ยเราจะเลือกวัตถุดิบจากแหล่งที่มาที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงนะคะยกตัวอย่างเช่นเวย์โปรตีนเนี่ยเราจะเลือกนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์และญี่ปุ่นซึ่ง3ประเทศนี้เนี่ยมีนวัตกรรมการผลิตเนี่ยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงส่งผลให้เวย์โปรตีนเนี่ยมีคุณสมบัติในการละลายที่ดี หลังจากที่ละลายที่ดีแล้วเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีด้วยค่ะ
ครับเมื่อเราทราบคุณสมบัติในเรื่องของการคัดกรองคุณภาพของวัตถุดิบและส่วนประกอบที่สำคัญแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณหมอแพทย์ได้อธิบายในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆว่ามีคุณภาพอย่างไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะขั้นตอนการผลิตนะคะเราจะผลิตที่โรงงาน Heaven Herb ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันกับบริษัท T-Man Pharma ที่เป็นบริษัทผลิตเวชภัณฑ์ยาอยู่แล้วนะคะซึ่งบริษัททั้งสองเนี่ยผ่านการรับรอง GMP PICS ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเดียวกับยุโรปเลยดังนั้นเนี่ยจึงสามารถเชื่อมั่นในคุณภาพการผลิตและก็การคัดเลือกวัตถุดิบต่างๆได้แน่นอนนะคะโดยเราจะมีการตั้งแต่การคัดเลือกผลิตรวมถึงการผลิตเนี่ยคล้ายคลึงกับเวชภัณฑ์ยานะคะหลังจากที่ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับออกใบ
ครับ
certificate นะคะเพื่อรับรองผลิตภัณฑ์นอกจากนี้เนี่ยเรายังส่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยออกไปทดสอบกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเพื่อตรวจหา สารปนเปื้อนต้องห้าม เช่นสารกระตุ้นต้องห้ามต่างๆ
โอ
ที่ห้ามรับประทานในนักกีฬาด้วย
้
เพื่อให้มั่นใจว่าถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยปราศจากสารกระตุ้นต้องห้ามตัวนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดได้ค่ะ
ครับหมอแพทย์ครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีเวย์นะครับมัลติวิตามิน แล้วก็โปรคัทที่ช่วยในการลดไขมัน รวมถึง L-Carnitine โดยเฉพาะนะครับตอนนี้ผมอยากให้หมอแพทย์อธิบายถึงส่วนประกอบที่สำคัญสักบางตัวให้ฟังหนะครับผมอยากจะเริ่มต้นที่ตัวที่เรียกว่าโคคิวเทนสนใจมากๆเลยครับว่าโคคิวเทนเนี่ยมีจุดเด่นและคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะโคเอนไซม์ Q10 นะคะคือเป็นสารที่กระตุ้นให้เซลล์เนี่ยมีพลังงานมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยจึงเพิ่มระบบเผาผลาญของร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากตัวเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยจะมีพลังงานแล้วก็ทำงานพร้อมๆกันนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีคุณสมบัติในการสร้างให้เซลล์เนี่ยมีพลังงานมากขึ้นแล้วเนี่ยยังสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย รวมถึงทำให้ระบบหัวใจเนี่ยทำงานดีขึ้น และตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถบรรเทาอาการอักเสบโดยรวมของร่างกายได้ และช่วยฟื้นฟูร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีค่ะ
ถ้ากล้ามเนื้อฉีกขาดเนี่ยโคคิวเทนก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ก็ช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะคะ
แล้วหัวใจเนี่ยเขาบอกว่ากินโคคิวเทนเนี่ยทำให้คนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจสามารถทำให้ดีขึ้นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ในทางการแพทย์เนี่ยเราจะใช้โคเอนไซม์ Q10 ในการรักษาภาวะเกี่ยวกับโรคหัวใจต่างๆอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะนักกีฬานะต้องใช้หัวใจเยอะนะนั่นแสดงว่านักกีฬาเนี่ยถ้าเกิดมีการใช้โคคิวเทนเป็นประจำเนี่ยสามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจได้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีส่วนช่วยค่ะ
ครับคุณหมอครับในสารตัวที่2ผมรู้จักมาในนามว่าโครเมียมอยากให้หมอแพทย์เนี่ยอธิบายว่าโครเมียมเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวโครเมียมที่ใช้นะคะเป็นอยู่ในรูปโครเมียมพิโคลิเนตซึ่งอยู่ในเกลือที่เหมาะสมที่สามารถร่างกายเราเนี่ยจะสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้อย่างดีนะคะ ซึ่งตัวโครเมียมเนี้ยจะมีคุณสมบัติในการทำงานร่วมกับอินซูลิน ในการดึงน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลให้เกิดพลังงานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน เพื่อไปเสริมสร้างเป็นกล้ามเนื้อ เนื่องจากสารตัวนี้เนี่ยสามารถเร่งการดูดซึม branched chain amino acid เข้าสู่กล้ามเนื้อ ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงทนทาน และก็อดทนมากขึ้นค่ะ
แสดงว่าในตัวโครเมียมเองเนี่ยมีความจำเป็นทั้งในการดึงเอาแป้งน้ำตาลเข้าไปในกล้ามเนื้อที่เรียกว่าไกลโคเจนถูกไหมครับส่วนใน part ของปริมาณที่จำเป็นสำหรับนักกีฬาเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับนักกีฬาต่อวันนะคะ จะอยู่ในช่วง 100-200 ไมโครกรัมค่ะ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ของเวย์โปรตีนตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในช่วงดังกล่าวอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงมีปริมาณเพียงพอและเหมาะสมกับนักกีฬาค่ะ
ครับสำหรับตัวที่3ผมเคยได้ยินบ่อยมากเลยครับตัวนี้มีชื่อว่า CLA อยากให้หมอแพทย์เนี่ยอธิบายว่า CLA เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ CLA เนี่ยคือเป็นกรดไขมันนะคะที่ได้จากธรรมชาติ โดยกรดไขมันตัวนี้เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการสลายไขมันด้วยกระบวนการไลโปไลซิสนะคะ
อืม
ทำให้ช่วยสลายไขมันในร่างกาย นอกจากนี้เนี่ยยังลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกายและลดการสะสมไขมันที่กล้ามเนื้อด้วย
อืม
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงทนทาน มีเปอร์เซ็นต์ไขมันในกล้ามเนื้อเนี่ยลดลงด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าคนที่มีไขมันแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถที่จะให้ CLA เนี่ยช่วยในการลดไขมันที่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อด้วยและยังลดการเก็บสะสมไขมันใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งไขมันเก่าและไขมันใหม่ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้ใน CLA เนี่ยมีงานวิจัยรองรับหรือมีบทความอย่างไรบ้างไหมครับ
มีหลากหลายงานวิจัยเลยนะคะที่ตีพิมพ์ทั้งในและนอกประเทศนะคะ โดยงานวิจัยหลักๆเนี่ยจะทดสอบในนักกีฬา โดยให้รับประทาน CLA เนี่ยปริมาณ 0.9 กรัมต่อวันนะคะ เมื่อรับประทานต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยมาวัดคุณสมบัติของนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพบว่านักกีฬาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับนักกีฬาเหล่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับประทานค่ะ
ครับหมอครับเมื่อกี้เราได้ทราบถึงคุณสมบัติและความจำเป็นของสารดังกล่าวมาหลายตัวเลยครับมีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมถูกถามมามากๆเลยคือซิงค์ครับอยากจะให้หมอแพ็คเนี่ยอธิบายว่าซิงค์เนี่ยมีคุณสมบัติและความจำเป็นอย่างไรบ้างต่อร่างกายครับ
ค่ะซิงค์เนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์เองได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องรับประทานซิงค์เข้าไปค่ะ โดยซิงค์เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่อ่อนล้าลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการใช้งานหนักๆได้เป็นอย่างดี
ครับ
โดยมีการศึกษาวิจัยนะคะ
ครับ
โดยการให้ผู้ที่ออกกำลังกายเนี่ยรับประทานซิงค์เปรียบเทียบกับอีกกลุ่มที่ไม่ได้รับประทาน ซึ่งผลการวิจัยเนี่ยออกมาว่าผู้ที่ได้รับประทานซิงค์เนี่ยจะมีสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อเนี่ยได้รวดเร็วกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับประทาน
อืม โอ้
และกลุ่มที่ไม่ได้รับประทานเองเนี่ยก็จะมีภาวะขาดซิงค์ได้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีโอกาสอ่อนล้าหรืออักเสบหรือฟื้นฟูช้ามากกว่ากลุ่มที่รับประทาน ดังนั้นเนี่ย ทุกท่านที่ออกกำลังกายเนี่ยควรได้รับซิงค์ในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมต่อวันค่ะ
ครับ แล้วปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้ครับสำหรับซิงค์
ในต่อวันเนี่ยจะไม่เกิน 15 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีเพียงพอต่อวันอยู่แล้ว
สำหรับซิงค์เนี่ยนอกจากมีความจำเป็นสำหรับเพศชายแล้วเนี่ยเพศหญิงสามารถทานได้ไหมครับ
รับประทานได้เลยค่ะ มีความปลอดภัย
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นในนักกีฬาหรือคนที่ออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานซิงค์ได้เช่นเดียวกันทั้งสองอย่างแอลคาร์นิทีนเนี่ยช่วยอย่างไรกับร่างกายบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ L-Carnitine เนี่ยบทบาทหลักๆเขาจะช่วยในการสลายไขมัน
โอ้โห
โดยการดึงไขมันเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นพลังงานนะคะ แทนการใช้ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อ ดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะถูกทำลายน้อยลงเนื่องจากไกลโคเจนเนี่ยไม่ได้ดึงออกมาใช้เป็นพลังงานอีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
เราจะมีการดึงไขมันเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานแทน ดังนั้นเนี่ยระบบเผาผลาญพลังงานที่เกิดจากไขมันในร่างกายเนี่ยก็จะค่อนข้างดีขึ้น
อืม อืม
นะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัว L-Carnitine ยังมีบทบาทส่วนช่วยในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนโลหิตดังนั้นเนี่ยทำให้ผู้ที่รับประทานไปเนี่ยจะมีความรู้สึกที่สดชื่นมากขึ้นเพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นและก็สามารถออกกำลังกายได้ยาวนานมากขึ้นทำให้รู้สึกมีความสุขและกระปรี้กระเป๋าในระหว่างออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับแล้วอย่างเงี้ย L-Carnitine เนี่ยเราจำเป็นไหมครับต้องกินเฉพาะออกกำลังกายหรือว่าตอนที่เราอยู่เฉยๆกิจวัตรวันทั่วไปเนี่ยหรือในขณะที่เราพักเนี่ยสามารถที่จะใช้ L-Carnitine ได้ไหมครับ
สามารถใช้ได้ทั้ง2แบบค่ะก็คือจะออกหรือไม่ออกกำลังกายก็ใช้ได้เนื่องจาก
แต่
L-Carnitine เนี่ยสามารถช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ถ้าออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นการช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันให้ตัว
อ๋อ
L-Carnitine เนี่ยสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นค่ะ
แสดงว่าในขบวนการในการทำงานของตัว L-Carnitine เองเนี่ยยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพให้สามารถที่จะใช้ไขมันได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ผมก็ได้รับความรู้ในเรื่องของวัตถุดิบและส่วนประกอบที่สำคัญในการนำมาผลิตแบรนด์ TMT PROSPORT จากคุณหมอแพทย์นะครับแต่มีข้อสุดท้ายข้อหนึ่งครับที่อยากจะถามหมอแพทย์ทิ้งท้ายไว้ว่าในวัตถุดิบที่สำคัญพวกนี้นะครับถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยจะส่งผลในการสะสมหรือผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้างครับ
ค่ะในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะได้มีการกำหนดปริมาณสารต่างๆเนี่ยไว้คงที่และเหมาะสมกับร่างกายแล้วดังนั้นเนี่ยร่างกายเราในผู้บริโภคทุกคนเนี่ยสามารถดึงสารตัวนี้ไปใช้ได้และใช้ได้จนเกือบหมดดังนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่สารเนี่ยจะตกค้างในร่างกายเนี่ยได้น้อยมากดังนั้นสิ่งที่คุณวิกกังวลอยู่ก็คือ
อืม
คลายกังวลได้เลยเพราะว่าสารตัวนี้ค่อนข้างมีความปลอดภัยค่ะ
ครับแสดงว่าในคนที่ออกกำลังกายตามเป้าหมายต่างๆจนถึงนักกีฬาเนี่ยเวลาที่นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้กับร่างกายเนี่ยก็สบายใจได้เลยว่าไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายและสามารถที่จะนำไปใช้ได้หมดได้นะครับงั้นวันนี้นะครับในเรื่องของเกร็ดความรู้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณหมอแพทย์มากๆที่ให้ความรู้เรานะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังติดตามชมในเรื่องของสาระความรู้จาก TMT PROSPORT ยังไงเราฝากติดตามและเรามาติดตามชมต่อไปว่าเราจะพูดถึงในเรื่องของสาระความรู้ด้านไหนที่เกี่ยวกับ TMT PROSPORT ขอบคุณมากครับ